ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดในแบบ Anime Fighting Simulator เนาะ ก็แบบนี้นะครับก็เพิ่งอัปเดตไปเป็นอัปเดต 40 นะครับ <laughs> เป็นรูปบากิเนาะรูปปกผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้าง ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ก็จะมาแจกโค้ดนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับมา เดี๋ยวผมจะลองใส่โค้ดเก่าก่อนนะครับ ว่ามันจะใส่ได้ไหม ได้นะครับโดน โอเค โค้ดเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้ ต่อไปนะครับ โอ้อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ได้หลายโค้ดเลยอันนี้ก็ไม่ได้ เว้ยนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนทิ้งไว้ครับ ว่าไหนได้ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ โอเค นึกว่าจะไม่ได้ซะละ แต่โค้ดเกมนี้เยอะมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็ใส่ไปเรื่อยๆเนาะ โอ้โห โค้ดหมดอายุเยอะมากเลยนะครับ แต่ก็มีโค้ดใหม่มา2โค้ดนะครับสำหรับอัปเดตนี้เนาะ โอ้ สำหรับใครที่ยังไม่เคยใส่ก็เอาไปใส่แล้วนะครับสำหรับโค้ดเก่า แต่ส่วนมากผมว่าน่าจะใส่กันหมดแล้วแหละ ได้ของรัวๆเลยทุกคน ใกล้ละใกล้ละใกล้หมดของเก่าแล้วทุกคน โอ้ยพวกนี้คือได้ทุกคนเลยเนาะ แต่ว่าดีงามมาก <coughs> ผมอาจจะกลับมาเล่นครับ เพราะมันเพิ่งกลับมาอัปเดตเนาะ ต่อไปนะครับ วันนี้ได้ลัคกี้15 นาทีแบบไม่ใช่บัฟเลยนะ แบบเด้งบัฟมาให้เลย โห 10 เหรียญเลยเหรอ น้ำยาใช้นี่2ขวดนะครับ ต่อไป โค้ดเป็น10อะทุกคน Enjoy ครับผม โอ้ได้ทุกอันเลยนะ มันโค้ดแบบใกล้ๆอันล่าสุดแล้วทุกคนมันน่าจะได้ทุกอันอะผมว่า สำหรับโค้ดพวกนี้ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ทุกคนไม่ต้องดูตามคลิปเนาะ ไม่งั้นอาจจะดูไม่ทันนะครับ ทุกคนก็แค่ก๊อปตามใต้คลิปนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ตามนะครับ ใกล้ละคนใกล้โค้ดล่าสุดละ สำหรับที่ใครที่ไม่เคยใส่นี่ผมบอกเลยว่าจุกๆอ่ะ ได้ของโคตรเยอะ จริง คนนี้ได้ทุกคนแล้วทุกคน มีแค่ช่วงแรกที่ใส่ไม่ได้หมดอายุ Summer 2023 ต่อไปนะเป็นโค้ดใหม่นะ มาในอัปเดตนี้เนาะ ชื่อว่า Update40 <laughs> เฮ้ยได้น้ำยาอะไรทุกคน มันคืออะไรอะ ต่อไปนะครับ เป็นโค้ดอีกโค้ดหนึ่งที่มาใหม่นะครับ ผมก็ได้น้ำยาเดียวกันหรอ มันคืออะไรทุกคน ผมก็ไม่รู้เนาะ เช็คหน่อยสิ อ๋อคนละอันด้วย time อ๋อ น่าจะ คูณเวลานะครับทุกคน เออว่ะ ดีนะเนี่ย ว่าถ้าคนเก่งๆแล้วเขาก็ต้องแบบ ต้องการเวลาที่มันไวอะเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยคน เจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนถ้ามีเนาะ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ